ครับสวัสดีครับสมาชิกสวนทุเรียนมือใหม่สำหรับทุเรียนต้นนี้นะครับ จะแชร์ประสบการณ์ให้กับเพื่อนสมาชิกนะครับ ผมลงไปได้2วันนะครับ ผมลงได้2วัน นะครับ จากการที่เนี่ยเป็น ปุ๋ยของผมนะครับ ที่ผมทำการหมักไว้นะครับ ต้นนี้ผมซื้อมานะครับ วันจันทร์ นะครับ ผม ไปซื้อวันจันทร์แล้วผมก็ลงนะครับ วันนี้เป็นวันพุธนะครับ2วัน พอ2วันนะครับ ผมซื้อมา10ต้นนะครับ ซื้อมา10ต้น ผลปรากฏว่ามีต้นนี้ต้นเดียวที่สลดนะครับ สลด เดี๋ยวผมจะบอกว่าวิธีการดูมันจะใบมันจะสลดนะครับ สลดเพราะว่าผมไปตัดรากเขา มันก็จะมีรากขดด้วย แล้วก็ไปโดนรากที่เขามีหมวกรากที่เป็นรากหาอาหารเขา ผมตัดรากเขาออกเยอะหน่อย นะครับ ตัวเนี้ย มันก็เลยออกสลด อาการสลดจะเป็นอย่างนี้ครับเพื่อนสมาชิก ดูด้านหลังเขา กิ่งลู่ลงนะครับ <coughs> ปลายใบทิ่มดินนะครับ กิ่งมันลู่ลงปลายใบมันทิ่มดินนะครับ นี่ก็เหมือนกันตกสลดเขาเรียกว่าสลดนะครับ อันนี้ก็เช่นกัน มันก็จะลงปกติมันต้องอยู่อย่างนี้นะครับ ถ้าทุเรียนอกสุขภาพดี แต่นี้ไม่สุขภาพดีมันจะสลดนะครับ สลดทุกอัน อันนี้ก็เช่นกัน สลดกิ่งจะสลดนะครับสองใบจะห่อเห็นไหมครับ ใบบิดเนี่ยใบมันจะเป็นประมาณนี้เพื่อนสมาชิกเนี่ย ใบมันจะบิดนะครับ บิดทุกใบนะครับ เนี่ย มันจะเป็นใบบิดๆนี่เขาเรียกว่าสลดนะครับ อันนี้ก็ห่อขึ้นมานะครับ มาดูด้านหน้าใบนะครับ เนี่ยใบขอบใบเขาจะบิดเห็นไหมครับ ทุเรียนใบสลดมันจะเป็นลักษณะนี้ อาการสลดนะครับ สลด2วันเนี่ย มันจะใบบิด มันจะใบบิดบิดงองอหยักหยักคล้ายๆ กับขาดธาตุซิงค์สังกะสีนะครับ แต่ไม่ใช่นะครับ มันไม่ได้ขาดธาตุซิงค์สังกะสี ถ้าซิงค์สังกะสีใบมันจะไม่ใหญ่นะครับ มันจะแสดงอาการที่ใบอ่อนอย่างเดียว อันนี้ใบใหญ่ด้วย แล้วก็ใบแก่ด้วย ไม่ใช่นะครับ เกิดจากการสลัด สลดนะครับสลด หยักทุกใบนะครับหยักทุกใบ ถ้าอาการเป็นอย่างนี้นะครับ นี่โดยภาพรวม โดยภาพรวมเห็นไหมครับ มันจะสลดแต่ยังเขียวอยู่ เพราะต้นเขาสมบูรณ์นะครับเนี่ยลำต้นสมบูรณ์นะครับ ลำต้นถือว่าโอเคอยู่ ผมก็เลือกดีที่สุดแล้วกิ่งก้านสาขานู่นนี่นั่นนะครับ ก็เอากิ่งวิธีการเลือกก็เอากิ่งแรกเนี่ยกิ่งต่ำๆเนี่ยให้มันยาวที่สุดนะครับเขาบอกว่า ถ้ากิ่งยาวเนี่ยแสดงว่ารากหากินเขายาวนะครับ เวลาเลือกก็เลือกกิ่งยาวๆนะครับ ที่เป็นกิ่งแรกๆนะครับ กิ่งแรกๆ และไม่ควรจะเอาที่แบบสูงชะลูดอย่างเดียวนะครับ ถ้าสูงชะลูดอย่างเดียวแสดงว่ารากขดรากแก้วเขาเนี่ยยาวนะครับ ถ้ายอดตัวนี้ยาวรากแก้วยาวนะครับ เพราะ ที่ผมตัดต้นนี้ก็ยาวจริง ๆนะครับ แล้วก็มีรากอื่นๆแซมมามันก็ยาว ผมก็เลยตัดนะครับ ผมเห็นมันรากมันมีเยอะ ผมก็เลยตัดเยอะ ผมก็เลยสลด แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ดูแลไปนะครับ ในส่วนนี้ผมก็ปรุงนะครับ ปรุงจากใบก้ามปู แล้วก็มีแกลบด้วยนะครับ มีใบก้ามปูมีแกลบแล้วก็ดิน พวกดินนี้ผมซื้อดินพร้อมปลูกมานะครับ5ถุงร้อย6ถุงร้อยผมก็เอามาใส่กันรวมกันแล้วก็ ละลายผงอะมิโนนะครับอะมิโนผงนะครับอะมิโนผง แล้วก็ฮิวมิก แล้วก็สารเร่งราก นะครับ แล้วก็ไตรโคโรมา3-4อย่างนี้อย่างละ1ช้อนโต๊ะนะครับ ใส่บัวแล้วก็มันลดตรงที่เราคนนะครับ ก็คือกระบะคนกระบะคนปูนนะครับ เนี่ยกระบะที่ผมมี <laughs> ผมก็คนใส่ตัวนี้นะครับ ส่วนใบก้ามปูก็ใส่1ถุงปุ๋ยนะครับเนี่ยถุงปุ๋ยเล็กๆอย่างนี้แหละครับ อย่าง1ต่อ1เนี่ย2ถุง อันนี้เป็นถุงแกลบ อันนี้เป็นถุงใบก้ามปูที่หมักไว้แล้วนะครับ ย้ำที่หมักไว้แล้วนะครับ ก็ผมก็คนใส่เข่งเนี่ยผมก็มาใส่ต้นนี้ด้วยนะครับ ใส่คนต้นนี้ด้วย ต้นนี้ก็เป็นพันธุ์ เขาบอกว่าอร่อยนะครับ ผมก็เพิ่งปลูกนี่แหละครับ ได้2เดือน เนี่ย แทงยอดแล้วนะครับ เป็นสายพันธุ์ เขาเรียกมูซันคิงนะครับ อันนี้เป็นกบสุวรรณนะครับเนี่ยกบสุวรรณตอนแรกใส่ก็อาการเค็มปุ๋ยไป <laughs> ใบไหม้นะครับ ก็เลยได้ทำยอดใหม่ออกมาใบใหญ่กว่าเดิมนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ใบแรกๆนี่เกือบตายนะครับเนี่ย ผมใส่12 3 3ไปนะครับ ใส่ครั้งแรก6 3 3นะครับ พอยอดไม่เดินผมก็เลยใส่12 3 3นะครับ ก็เลยใบไหม้เลย ใบที่มาจากเขานะครับใบแรกนะครับ ครับต้นนี้3เดือนแล้วนะครับ3เดือนแล้ว นะครับ ก็ออกใบใหม่ ขยับใบใหม่นะครับ ใส่สารเร่งรากด้วยใส่ฮิวมิกฟูวิกด้วยก็ถือโอเคเมื่อวานนี้ ก็เป็นดินนะครับสำคัญที่สุดคือดินพร้อมปลูกพวกนี้แหละนะครับ เป็นแกลบทั้ง ใบก้ามปูนะครับ รวมกันนะครับ แล้วก็ดิน นะครับ ก็คลุกเคล้าเข้ากัน ใส่อย่างละเท่ากันนะครับ เท่ากันใส่อย่างละเท่าเท่ากัน ที่สำคัญก็เป็นอะมิโนเป็นฮิวมิกฟูวิกนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็ไตรโคโรมานะครับ เพื่อกำจัดเชื้อรา ทางดินนะครับ ก็ถือว่าดินถือว่าโอเคอยู่นี่ที่ผมใส่ถุงไว้นะครับ ผมปรุงแล้วผมก็ใส่ถุงไว้พร้อมปลูกนะครับ อันนี้มีเฉพาะดิน ที่เป็นใบก้ามปูเนี่ยครับมันก็ เป็นเหมือนกับ มันกำลังทำปฏิกิริยาต่อกันนะครับ มันไม่ร้อนไม่อุ่นหรอกเพราะผมหมักไว้นานแล้วนะครับ แล้วก็รอวัน ย่อยสลายมากกว่าเดิมนะครับ ถ้ามี EM นะครับ ถ้า EM ก็ ราด EM ซ้ำไปอีกนะครับ มันจะยุ่ยมากกว่าเดิม มันจะพุนมากกว่าเดิม มันจะละเอียดนะครับ นี่ ตรงนี้ผมก็พอดีซื้อพันธุ์ก้านยาวนะครับ มาทานเห็นไหมแทงยอดแล้ว ผมใส่สารเร่งรากในเพื่อนสมาชิกผมจะพามาดู นี่ขาวๆออกเหลืองๆแล้วนะครับ ผมเสียบลงผมแช่น้ำยาเร่งราก1คืนนะครับ แล้วผมก็มาเสียบนี่ดูเหมือนแตกปีแล้วนะครับแค่3วันเองนะครับ คือเม็ดนะครับ คือเม็ดทุเรียนนะครับ เป็นพันธุ์พื้นเมืองพันธุ์ก้านยาวผมก็เลยมาเสียบนะครับ ผมซื้อมากิโลละ200 บาทก็เลย โล 9มั้งโล 9 ขีดนะครับ ก็เลย ลองเสียบเล่นๆดูนะครับเผื่อมันขึ้นก็จะได้เอาไป ทำประโยชน์อย่างอื่น ประมาณนี้ทำการทดลองทำเล่นๆไปเรื่อยๆนะครับ มันหยุดก็จะสนุกอยู่กับทุเรียนนะครับ ก็รอดูว่า สำหรับต้นนี้ผมดูแลนะครับ เดี๋ยวอีกสัก 4-5 วัน ผมจะใส่ฮิวมิกฟูวิกแล้วก็สารกระตุ้นรากดูดีครับว่าเขาจะขยับได้เร็วไหมถ้าเพื่อนสมาชิกนึกภาพเห็นภาพตรงนี้ไว้นะครับ ว่ามันสลดแบบนี้แหละนะครับ ใบห้อยใบตก ใบบิดกิ่งลู่ลง ปลายใบดิ่งลงดินนะครับนี่เขาเรียกว่าทุเรียนใบสลด ถ้าเพื่อนสมาชิกนะครับ ถ้าเห็นทุเรียนเป็นอย่างนี้อย่าเพิ่งนำลงดินเด็ดขาดนะครับ ถ้าเอาลงดินเนี่ยฟื้นยากนะครับ ก็เอาไปไว้ในร่มก่อนนะครับ พักฟื้นให้เขาก่อนแล้วก็ดูแลระบบรากดีๆนะครับ ให้เขาชี้ชันขึ้นมาก่อนค่อยลงดินนะครับ ย้ำเลยนะครับ แต่ของผมนี่ผมใส่เข่งผมวางไว้เฉยๆนะครับเนี่ยก็เหมือนกับชำนะครับ เพราะตรงนี้มันก็ติดบ้านด้วยมีร่มไม้ด้วยนะครับ ผมก็ปลูกเล่นๆไปนะครับ เพื่อเป็นไม้ประดับแทนพวกนี้นะครับ อย่างต้นนี้เนี่ยเขาก็เสียดายตอนแรกก็ปลูกก็ดูดีดูงามนะครับ แต่ ดูไปดูมาเอ๊ะดูชักจะไม่ค่อยจะโอเคแล้วนะครับ มันก็สวยในระดับหนึ่งนะครับ มันก็สวยในระดับหนึ่ง แต่เราก็อยากจะให้มันได้ประโยชน์ด้วย แล้วก็ได้การศึกษาได้การค้นคว้าด้วยประมาณนี้ ผมก็ขุดออกไปแล้วหลายต้นนะครับ ก็เหลือ2ต้นนี้ เดี๋ยวรอบางทีต้นทุเรียนต้นนี้โตแล้วผมก็ค่อยๆจะทยอยออกนะครับ ก็จะคืออย่างน้อยๆเราก็จะได้ศึกษาได้ทำการทดลองนู่นนี่นั่นด้วยนะครับ ก็คงจะฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับทุเรียนใบสลดนะครับ รอดูระยะเวลากี่เดือนนะครับ เขาจึงจะชูชันขึ้นมาตามปกติก็ฝากติดตามไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ